นี่ โอ้แต่ที่ตะดานลำพูนแล้วนี่ นี่ อ้าวโดน หลังนี้ เรียบร้อยจะเป็นหนูต้องขาวนี่กะ นี่ เออหนูต้องขาว กราบสวัสดี พี่ปี้นานาน้องๆกู้คู่คน วันนี้ กลับมาพบกับผม ครูหนุ่ม คนเก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มสว่างหากิน วันนี้ผมจะพากู้คนมาพอกับหนูที่ผมใส่ไว้แต่ว่าไม่ค่ำแต่คืนผมมาพอได้ผลงานโอเคอยู่เดี๋ยวไปติดตามในช่อง YouTube ของผมดีกว่า สำหรับเจ้านี้ผมก็จะมาใจกับ หนูผมที่ผมใส่ไว้แต่ว่าผมจะรวดเก็บกลับไปเก็บปีบ้านไปเลย เดี๋ยว กว่าเขามาลักเขามาลักหนูพ่องเขามาลักกาพ่องไปเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาเฮาไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงโอ้อากาศเย็นสดชื่นเนาะอุ้ยหนาวขนาดไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปตามผมมาเลยครับ มาครับรุ่นลังที่หนึ่ง ลังที่หนึ่งมีไหนเพ โอ้อากาศหนาวอากาศหนาว หลังที่หนึ่งมินิบัลลัน นี่ นี่หลังที่หนึ่งบัลลันเดี๋ยวผมเก็บมันครับ โอ้ยอากาศยามเช้าหนาวขนาดเลย ไป หลุดหลังต่อไป ไปมีในนี่โอ้ย โอ้ บาโดนเหมือนกันหลังนี้เดี๋ยวผมจะให้เฉพาะหลังที่ได้กับหลังที่โดนปอเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับไป โอ้ยหลังต่อไปครับหลังต่อไป โอ้เราไปหาตัวละ เฮ้ย เดี๋ยวกระเด็นกระดอนมาเฮ้ย นี่ โอ้ไปดูตองขาวนี่กะ นี่ นี่ มา โอ้ นี่เหยื่อ ข้าวปัง ข้าวปะแล้วข้าวสาลีนี่แหละเอ้ย ปลูกได้ได้หนู ตองขาว หลังนี้คืนก็ได้อยู่ นี่ เอ้ยหนูตองขาว ใส่งามๆเลย เต็มคอเลยนี่เต็มก้านคอเลยออกนะครับ แต่ที่หนึ่ง เอ้ย ปลูกมีนะแกคืนจัดเต็มจัดชุดใหญ่ขึ้นเลย นี่ แต่ที่หนึ่งไปเดินต่อครับ ลุยต่อลุยต่อ เฮ้ยหนาว ไปนี่นี่ ตีงามขนาดหลังเนี่ย โอ้โห ลั่นแต่บโดน ดู เนี่ยลั่นแต่บโดน เก็บกันครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไปโอ้ย หนาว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  หลังต่อไป มีตรงนี้ นี่ใหม่ไหมนี่ <laughs> หนูน้อยหลังต่อไปหาละเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ ตั้งหางลงแล้ว นี่ โอ้ย ได้กันหนูต้องข่าวอย่างไรนี่ ได้ที่สอง ดู เข้าตั้งยังคาปากอยู่เลยนี่เนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่เขาตั้งยังคาปากอยู่เลย นี่ได้ที่สองหนูต้องข่าวโอ้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องออกก่อน ไป ลุยตัวดีกว่าโอ้ย หนาวขนาดเว้ย ตอนนี้โอ้เจ็ดโมงเกินแล้วไปลุยกันต่อครับ แต้มที่สองหนูต้องข่าวหนูปลูกไปได้สักแต้มเดียวไปลุยครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป ต่อไป อุ้ยหมายนี้หนาวขนาดเลย หมายมินิ เก็บใหม่ก่อน โอ้บัลลานบัลลานบัลลานนี่ เก็บก่อนครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป หลังต่อไป หมายมีนี่เก็บใหม่ก่อน โอ้หลังนี้ เรียบร้อยจะเป็นหนูต้องขาวนี่กะ นี่ นอนนิ่งเลย นี่ นี่ แต้มที่สาม เก็บกันครับไปลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้โห มาดูหลังนี้นี่ หลังล่าสุดเนี่ยเนาะ โอ้ข้าวแป้งยังติดปากอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยว นี่ ข้าวแป้งติดปากอยู่เลยไปดูหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป เอ้ย ขันไก่หมดเลยอันนี้ อ้าวโดน <laughs> ตัวขาวซะหน่อยเอ๊ะ ผู้หายไปไหนหมดฮะ อ่ะมันมันมันเราได้เต็มอยู่ นี่เหยื่อ นี่ เก็บหมด ไป นี่ นี่โอ้ลูกหนูนี่ น้อยแต่น้อยว่าเนี่ยโอ้ยังไงก็ได้แต้มเนาะใส่กระเป๋าครับไปลุยหลังต่อไปกันต่อครับโอ้ย ได้กี่หลังลำโพงเดียวเนี่ย ไปครับลุยต่อไปครับ หลังต่อไปครับเอ้ย มานี่นี่ โห มาล่างเก็บกันครับ หลังต่อไปหลังต่อไป โอ้ เอาต่อไปกับล่างเก็บกันครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป หลังต่อไป หมายมินิ เออเรียบร้อยนอนนิ่งแล้ว อืม มันก็หนูต้องขาวนะวันนี้ โอ้ย นี่ ใส่น้อยไปเก็บกันครับเดี๋ยวลุยต่อครับ ลุยหลังต่อไปครับหลังต่อไป โอ้ยอยู่นะไม่ยอมนี่ นี่ นี่ เราไปมีลูกนี้อ้าวเรียบร้อย อืมอืม อืม นี่ขาวๆนี่ โอ้ใส่กับข้างน้ำนี่เลย วันนี้ได้แค่หนูตองขาวไป ปุ๊บได้ปุ๊บได้แต่คืนละ นี่ โอ้แต่ที่จะได้ลำโพงแล้วนี่ นี่ โอ้ย หนาวหนาวฮอตหนาวฮอต นี่ ได้กันหนูตองขาววันนี้ นี่ โอ้ นี่ ได้กันหนูตองขาวไปเก็บมันครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยให้มันกี่หลังแล้วกันเนี่ยไป มาครับเรามาสรุปผลงานเราดีกว่าว่าได้กันกี่แต้มเออนี่ได้กัน ได้กันหนูตองขาวมาได้นี่ไง กับเราออกมากันเนาะ กระเป๋านี่แหละ มาดูผลงานเรา นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ ของแน่นอนเรานี่ วันนี้ได้กระหนูตองขาวหกตัว โอ้หนูตองขาวล้วนๆเลย สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมตัวช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากินเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป แล้วเราไปป้ากันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วผมจะพาไปโซ่อาหารกินอะไรอย่างหรือว่าไปไปที่ไหน สำหรับคลิปนี้ผมกับลาเพียงผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายแต่คืนนี้หนูปุ๊กเต็มคาราเบลเลยวันนี้ จัดกันหนูตองขาวไปวิ่งมาดีกว่าครับเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเดี๋ยวไปไม่เสียงครับบ๊ายบายไปบ๊ายบาย